เดี๋ยวชิจะทำคลิปนะคะ Walk with Arno ค่ะ ไปเร็วไปเร็วอโนโชว์ skill หน่อย ได้ฟัดได้กอดได้แบบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสี่สิบสาม นะคะชีเพิ่งออกจากห้องน้ำเลยนะคะล้างหน้าล้างตาเสร็จ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวชีจะทำคลิปนะคะ Walk with Arno ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องจะทำอะไรอยู่ อาโนตื่นเลย ป้าป่ามาแล้ว สวัสดีครับ Morning ครับ baby ทักทายเพื่อนๆหน่อยครับ
โอ้นอนแบบสบายัมากอ่ะ
สวัสดีคร บ โอ้โห นอนเองแม้งเลยนะลูก
อาโนแบบนอนแบบไม่แคร์สายตานะอาโน
อ่ะมาม้ามาแล้วค่ะทักทายอโน
อืม ทักทายอาโน
มาปกติแล้วอโนตื่นกี่โมงคะ
ก็ตื่นประมาณหกโมงหกโมงเช้า
หกโมงคือมาตื่นหกโมงน้องก็ตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ตอนนี้เนี่ยกรงอโนจะอยู่หน้าห้องป๊าป๊ามาม้านะคะ แล้วป๊าม้าเชียเป็นคนที่นอนไวตื่นไว คือจะนอนแบบสามทุ่มแล้วก็ตื่นประมาณหกโมงเช้าซึ่งอโนก็เลยเป็นหมาอนามัยนะคะ ก็คือนอนแล้วก็ตื่นตามป๊าม้าเลยนะคะ เขาตื่นมาตั้งแต่หกโมงแล้วเขาก็วิ่งเล่นนิดหน่อย แล้วเขาก็กลับมาหลับอีกรอบนะคะ เป็นหมาเด็กอยู่นะคะ ก็เลยจะนอนเยอะนิดนึงใช่ไหมลูก อันนี้นะคะจะเป็นอาหารของอโนนะคะ ซึ่งอโนยังกินเป็นแบบเอ่อของเด็กอยู่นะคะ starter นะคะ ซึ่งเขาจะชอบกินแบบที่มันแบบผสมน้ำแล้วพองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอง morning โชว์เพื่อนๆก่อนอโน morning ยังไง morning ครับ morning ครับ morning ครับคนเก่ง ตอนแรกอะชีเป็นคนที่แบบไม่ชอบกลิ่นหมาเลย แต่พอเลี้ยงหมาปุ๊บแบบมันเหม็นสดชื่นนะอโนเนาะเดี๋ยวจะปล่อยน้องทานข้าว แล้วเดี๋ยวชีจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็พาน้องไปเดินเล่นที่ออฟฟิศค่ะ ตอนนี้อโนก็กำลังทานข้าวนะคะ routine ของอโนทุกๆวันเนี่ยเขาจะไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้เป็นกันแดดเบาๆแล้วกันนะคะ กันแดดที่ใช้ของ ซี เอ นะคะ ตัวนี้ลงไปแบบเบาๆบางๆนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านมาอีกทีหนึ่งแล้วค่อยมาอาบน้ำเปลี่ยนชุดนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมี plan คิดว่าจะไปซื้อที่นอนใหม่ให้อาโนนะคะ แล้วก็เออสายคล้องอาโนอะค่ะ คือตอนที่ซื้อมาน้องยังแบบตัวเล็กอยู่นะคะ แต่ตอนเนี้ยน้องตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วก็ใช้เป็นรองพื้นนะคะอาชิตาเบอร์สองคือเหมือนจะแบบ บอกว่าไปแป๊บเดียวค่ะ เอาหน่อยแต่งหน้าหน่อยเผื่อถ่ายรูปกับอาโนอย่างนี้ ชิก็จะลงไปแบบบางๆนะคะ วันนี้ชิก็จะแบบไปเท่านี้พอนะคะ คือแบบแค่มีรองพื้นเบาๆให้หน้าดูไม่โทรมนะคะ ไปเรียบร้อย แต่วันนี้ เป็นภูมิแพ้ ไม่ต้องมองเลย กินก็ไม่หมด รู้ไหมว่าพี่ชีหาเงินยากลำบากขนาดไหนพี่ชีหาเงินเหนื่อยมากเลยนะเลี้ยงอโนอ่ะขึ้นรถแล้วนะคะเตเปลไหมอโนอโนตัวหนักมากเลย เออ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 เดี๋ยวขาหักนะ ชีว่าอโนอ่ะเป็นหมาที่เขาคิดว่าเขาคือคน เพราะเขาอ่ะจะติดคนมาก แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนคนจับกอดก็กอด
เวลาดุมัน มากๆมันก็จะมานั่งข้างๆแล้วก็คอเคลียร์แล้วก็
ใช่ปะคะอโน
อยากให้อุ้มมันใช่ป่ะ
ใช่ปะครับพร้อมยังอโนไป อึไหมอึกันไหม เรียบร้อย ไปเร็วไปเร็วอโนโชว์ skill หน่อย เออเออวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
วิ่งตามหลังเหรอ
วิ่งหน่อย ไหนไหนเข้าออฟฟิศแล้วขอทำงานนิดนึงนะ นั่งกับพี่ชีได้ไหมนอนดีๆได้ไหมนอนทำงานดีๆด้วยได้ไหม Santa Claus is coming to town อยากกลับบ้านอ่ะอโนถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องเอาอโนเช็ดตัวก่อน เพราะว่าเมื่อกี้นี้น้องไปเล่นแบบซนมาก คุยของเก่งมาก เช็ดก่อน เช็ดปาก เช็ดอะไรก่อน นี่นะคะ เศษเต็มเลย เดี๋ยวต้องตบอโน หลังจากไปวิ่งมาเหนื่อยๆนะคะ จะให้น้องพักผ่อนนอนคนเดียว แล้วเดี๋ยวชิจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไปซื้อของเล่นกับที่นอนใหม่ให้อโนกัน วันนี้นะคะถือว่าเป็นรอบที่สองนะคะที่อาโนออกจากบ้านมาแบบไกลๆที่ไม่ใช่ออฟฟิศนะคะ วันนี้อาโนจะไปเลือกของด้วยตัวเองเลยวู้ฮู้ว้าวทำหน้าตื่นเต้นให้ดีอาโนหน้าเดียวตลอด รู้สึกยังไงก็หน้าเดียว แถมหน้าแก่แต่เด็กเลย มาถึงแล้วนะคะ นี่มากับป๊ามานะคะ พี่เอิร์ธไม่ได้มาด้วยเพราะว่าพี่เอิร์ธต้องไปประชุมที่ออฟฟิศนะคะอุ้ยอาโนดูพี่เขาดิ
ตูดมันหนักทำไมไม่จับตูดมันขึ้นล่ะ
ขึ้นได้เหรอ
โอ้ย
ไปแล้วตัวหนักขึ้นเลย
สายจูงมันอยู่ เลย เดี๋ยวที่อยากได้อย่างนี้มากแต่น่าจะต้องรออโนแบบตัวใหญ่ก่อนอย่างเงี้ยมันสวยเนาะเป็นแบบกลมๆมันเหมือนเชือกแบบใส่กล้องอะให้ปามาไปโดนโดนเลือกซื้อของเล่นดีกว่า มาเลือกของเล่นให้อาโน มาอยากได้อันไหนมาม่าอยากได้อันนี้โอเคเอาอันนี้เลยปาเลือกอีกสักอันก็ได้ค่ะตอนนี้นะคะกำลัง test เสียงว่าอาโนชอบเสียงไหนมากกว่าจากวันนั้นมากดเลย <laughs> อาโนดูชอบเสียงหมูอ่ะเหมือนเราปะเนี่ยอาโน ดูดิ
เออแสดงว่าสนใจหาอันนี้
มันสนใจงั้นเอาอันนี้ แล้วอันนี้อาโนไม่เอา
มันดังไปเขาไม่ชอบเสียงดัง
อ่า
พี่เอิร์ธตีกลองนะเขา วิ่งชนประตูเลยสามอัน
ครบแล้วนะครบแล้ว
ไอเอิญอยากเล่นกับน้องเหรอลูกโอ้
เออ ทำไมเขางงอะ
หลับเลยค่ะตักพี่คิเลย
อะไรนะ ชี้ว่ารถคันนี้มันสั่นอะแล้วทำให้น้องตื่นบ่อยอะวะ ถึงออฟฟิศแล้วครับมาออฟฟิศอีกแล้วครับจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพอเลี้ยงอโนมาเนี่ยเป็นเวลาประมาณเดือนนิดๆแล้วนะคะเดือนครึ่งแล้วอะรู้สึกว่ามีความสุขมากคือแบบอโนทำให้ชีวิตชีแบบ complete ชีเลี้ยงเขาเหมือนเขาเป็นน้องจริงๆอะค่ะคือแบบได้ฟัดได้กอดได้แบบ แล้วมันสดชื่นมันหายเหนื่อยนะลูกนะมันมีความสุขมากเลยอะก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เลี้ยงตั้งนานแล้วแล้วชีแอบเห็นปามาคุยกันเขาก็บอกว่าแบบถ้ารู้อย่างนี้นะมาม่าบอกว่าน่าจะให้ซื้อตั้งนานแล้ว เฮ้ แม่เมื่อกี้กัดกระเป๋าหลุยชีด้วยค่ะเรามาลองของเล่นใหม่กันนะ
บอกให้เขานั่ง
อโนคอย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  เอ้ย
อาโน
เป็นไงชอบไหม เอ๊ะเอาไปซ่อนอีกแล้ว ที่ตอนเย็นนะคะอาโนไปวิ่งเล่นที่ออฟฟิศเสร็จใช่ไหมคะจากนั้นก็ให้อาโนกลับบ้านนะคะมาทานข้าวแล้วชีก็นั่งทำงานต่อนะคะประมาณสี่ชั่วโมงนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้วซึ่งจริงๆแล้วปกติเนี่ยอาโนจะนอนประมาณนี้แหละทุกคนประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะคะซึ่งอาโนทานข้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ แน่รอนานไหมคะ อาโนคอยนะคอย อาโนคอยคำ มาเออดีมาก รักมากเลยส่งอโนเข้านอนแล้ววันนี้อโนนอนดึกเลยนะคะเพราะว่ารอให้ป่าถึงบ้านก่อนซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มอยู่กันยาวๆทั้งวันเลยนะคะวันนี้สิบสามชั่วโมงกับอโนใช่ไหมดมจักแร้พี่ชีอ๋อโอ้โหโหโหคือถ้าวันไหนชีว่างนะคะชีก็จะมานอนอย่างนี้ก็มานอนกล่อมเขาให้เขาหลับใช่ไหมคะพอเขาหลับไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอย่างเงี้ยชีก็ค่อยลงไปข้างล่างนะคะเพราะว่าอยากอยากให้เขารู้สึกว่าแบบมีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาอะไรเงี้ย หนูพี่ชีเหนื่อยแล้วลูก เขาทำอะไรอะพี่ชิโอเคอืออือออกมาแล้วอือหือ ขาเฟื้อยอโนอโนมานอนมา มานอนมาแต่พี่ชิเก็บอือให้ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ใครอยากดูชีทำคลิปอะไรกับอโนอีกเนี่ย บอกได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อาโนบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับผม